สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำแคน ณัฐภูมิครับผม ตอนนี้ก็คือกำลัง กำลังซ้อมกันครับเพิ่งกินข้าวเสร็จก็อยู่กับคุณป้าแล้วก็ทุกคน นี่ได้อะไรกินครับป้า
ต้มยำกระดูกอ่อน แต่กระดูกน้อยมาก กระดูกน้อยมาก เห็ดเห็ดล้านเจ็ด
เห็นละ โอ้ยกินแบบหอมมาก
ไปนั่งรอ นี่กระดูกอ่อน อ่อนระทวยด้วยค่ะ
แล้วถ้วยก็มานะ
อ่อนระทวย
นี่คือสั่งกรุงประจำห้องเครื่องใหญ่
แล้วก็กุนเชียงนะคะ อาหารเบบี
อ่านดูดีเลย นี่กุนเชียง กินเก่งนะจ๊ะ หลังจากที่กินข้าวไปหนึ่งหม้อครับ ตอนนี้ก็คือมาต่อน้ำมะพร้าว
ถึงขังถึงขังผู้ไส้โอ้โอ้ มาแม่เจนี่ชูแถวธิดา
กินอีกแล้วครับ
พีระดา บอมเบย์
เป็นทั้งแม่ครัวแล้วก็กินด้วย กินข้าวไปหนึ่งหม้อ
ขอยังไงก็ได้นะแมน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 เตะบอลครับ
จะบรรทมอีกแล้วป้า บรรทมเก่งมาก
คือบอกคือแบบ ผู้ใส่แบบเนี้ย เนี่ย
ล่าสุดตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมีอะไรในใจนะเนี่ยมันรู้สึกว่ามันมีความสุข
คืนนี้เรามีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
สุดที่
ยูกิยังทำมือไม่ได้
ที่เขาในความแข็งแรง
คือเป็นคนยังสี่
ใช่คนหนาตาค่อยใหญ่
ต้นหนา
ขนาด
พวกเจ้าสิมาเถียงกันต้นนาแล้วแบบนี้ช็อตช็อตช็อต เดี๋ยวมีอิโต้ฟันปากก็ละเทียซะเลยนะ
พวกเจ้าสิมาเถียงกันช็อตช็อตช็อตตอนเราแบบนี้ไม่ได้เด้ เดี๋ยวเจ้ามีตกฟันปากทั้งสองคนเลย
เพค่ะ
คือ
ขอบูชา
อันนี้ฉากแงกครับฉากแงก
แก้ว
เยี่ยมเสด็จเปิดใจแล้วเราเดิน
พระพักสีใบหน้าใส่แป้วฉันโจดจอ คือว่านี่บอกแก้วได้ส่งดัง ลมน้ำดินไฟนี้
ใหญ่ได้ปากไม่มี
ลมน้ำดินไฟนี้ คือธาตุสีของสังขาร ผู้ของคนเฮาให้ไปดีหรือชั่ว สมมุติตัวไปตามเรื่อง หาวลังและเสียงบัดคนเรื่องในนาที
เรื่องไงก็ต้องหา
เรื่องแต่ปากเมที่ท่านผู้ฟังมือนี่อภัยไว้ อภัย ไว้ก่อนแสดง
ผมว่าใจขึ้นไปทั้งโต๊ะ ในภูเขาทั้งโต๊ะอีกมันหลายๆแนว อ่ะเอาอีกเป็นสินะเพราะแบบ
ท่านผู้ฟังมือนี่อภัยไว้ก่อนแสดง
ไปบ้านซาลาดนตรีสักไข่
ตั้งแต่นี้สอดแกงเจ้าภาพนี้ได้จัดมา เพิ่นศรัทธา เกียรติขั้นวันนี้ บัดลงนะลูกให้โชคดีกุศลช่วย เป็นคนรวยเส้นตา
จากแม่งยักษ์ครับ แม่งยักษ์แม่งยักษ์
หัวหาคอมึงกูเศร้าไปแห้งแล้วเนี่ยมาบอกเฮ็ดสลอดเฮ็ดดีดีหรอก เยอะเถอะที่จับมาหมดหมดตัวเลยเนี่ย
เกี่ยวกราดเลยเพคะองค์เยเกี่ยวกราดเลยเพคะมาเหสี
อย่าเกี่ยวกับอะไรไหมคะมาเฮซีค่ะ
ก็จะเอิญมาเหสี
มาเฮซี
มาถูกคุย มาถูกมาเหสี
โอ้ย
มามาเหสีเพคะมาถูกกูแห้งเดี๋ยวนะครับ
มาเฮซีไปคะคือถูกกูแห้งใช่ไหมคะ
ก็ขอโทษนะ
นี่ไหมคะยักษ์เอกทั้งหลายแหละ
วันนี้คือคือมือดีเนี่ยมันเป็นมือที่เข้าในระบายเพราะว่าปกติเข้านี่มีแต่แปลงร่างเป็นนั่งแปลงเป็นบะมี่บะมี่เขียว อยู่ว่างบะมี่เขียวเด้เพราะว่าเป็นยาถูกยาแต่ว่านี่มือนี้มาหาอาหารมาหาสันขึ้นเป็น